เตือนไปเตือนไป
โหมีรับจ็อบข้างทางด้วย
ครับ
อะไรเนี่ยทำไมมาด้วยกันได้ไงเนี่ย
เอารถพังไง
สวัสดีค่ะคุณจี
สวัสดีครับผม
ชิเมล
ชิเมล
โอ้ยสุดยอดนะ VIP 3 คนเลย
แล้วอีกคนใครอะ
หยุด
แต่งตัวเหมือนคนกวาดขยะเลย
นี่คือการปล้น
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
นี่คือการปล้น
ใครจะปล้นใครนะใครจะปล้นใครนะ
ไม่ปล้นแล้วครับ
เขาจะปล้นเขาอ่ะเขาจะปล้น
ไม่ปล้นแล้วครับ
เกี่ยวกาดเกี่ยว
เราอ่ะ
ไม่ปล้นแล้วไม่ปล้นแล้วไม่ปล้นแล้ว
กาด
แต่งตัวอย่างนี้ในตอนกลางคืนอย่างนี้
เอออันนี้ใส่เสื้อมาเนี่ยคนผมสีเขียวเนี่ย
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ใส่นะดูยังไงสีเขียวอ๋อเหรอ
ใส่เลย
คุณมาเท่าไหร่อ่ะ
2,000 ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยังไม่เลยคุก2,000ครับ
พี่
อย่า
ปล่อยผมผมไม่ไหวแล้วพี่
คนอื่น
ปากดผิดปาไปกดทิ้งตังค์แล้วมันเก็บไม่ได้ด้วย
รอ
ไม่มันทิ้งแล้วมันเก็บไม่ได้พี่มะ
เก็บได้ครับแต่ต้องทุกคนต้องออกห่างก่อนถึงจะเก็บได้
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยว
ใช่ครับ
ออกห่างเหรอ
พี่เก็บเลยปาหมอยูเราไปกันดีกว่าเฮ้ย
ไปแล้ว
เดี๋
เฮ้ยลุง
แก
ยว
ใครเขาทำอะไรวะ
ปั่นเลยเหี้ย
หูแฉะไปหมดแล้วเนี่ย
เงียบเงียบดิ
โอ้ไม่ปะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยจะเตือนอะไรอย่างนะถ้าตรงไปข้างหน้าระวังเจอเสือสีขาวด้วย
เออเสือ
ผมโดนไปรอบหนึ่งแล้ว
มีด้วยเหรอ
เสือ
มีกัดทีเดียวตายเลยผมโดนไปรอบหนึ่ง
ถ้าทิ้งตังต้องรอ
เสือสีขาวนะ
ใช่กัดทีเดียวตายนะระวังด้วย
เนี่ยเสือสีขาวสองคนนั่นเนี่ยเสือสีขาวที่อุ้มอยู่เลย
วิ่งไวด้วย ไม่เกี่ยวเฮ้ยจริงมีเสือจริงอันนี้ไม่ตลก
อ๋อ
มันมีเสือด้วยเหรอวะ
ไม่ได้เป็นเสือเป็น
ใช่
เอาจริงๆ
สมิง
เสือซ้อนสองอ่ะ
นะไม่เคยกลัวเสือเลยอะกลัวสองคนนี้มากกว่า
ผมไม่ทำนะไม่เกี่ยวนะ
เรามากับสองคนเนี้ยไม่
คุณม้าทิ้งไปแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณม้าเก็บไปนะ
กลัวตายแน่นอน
ระวังเสือนะครับสู้ๆ
ม้า
ทิ้งนานอะเนี่ยเก็บแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
เฮ้ยผมเก็บให้ไหมกลัวคนอ่ะ
ไม่นายไปนู่นก่อนนาย ต้องออกห่าง
เออโอเค
สุดยอดนะ
ไปฮะ
สุดยอดนะ
ทำไมอ่ะ
สาว
สามยอด